สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายวันนี้จะเข้าครัวทำอาหารทุกคนไก่ แบบว่าจะสับก็ไม่ใช่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะผัดกะเพราค่ะ อันนี้พริกกับกระเทียมนะคะ หน่อไม้ดองค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ใบกะเพราเก็บจากสวนนะคะ นี่ค่ะ มาผัดกันเลยน้ำมันพอประมาณนะคะ ผัดหอมกระเทียมก่อน ใช้มือถือเด้อทุกคน ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ อาจจะสั่นๆนิดหนึ่งนะ ผัดให้หอมนะจ๊ะ เนื้อไก่จ้า ว้าว กลิ่นหอมแล้ว กลิ่นหอมแล้วจ้า ทำอาหารง่ายๆจ้า ไก่ได้พอประมาณแล้ว หน่อไม้ดองลงไป หน่อไม้ดองนี่คือต่ายไปต้มแล้วนะทุกคน ต้มน้ำลดความเปรี้ยวของหน่อไม้นะคะ แล้วเราค่อยเอามาผัด เอามาหั่นนะคะ นี่ค่ะ หอม อาจจะสั่นๆนิดนึงเด้อ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ นี่จ้า นี่แต่ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะทุกคน น้ำมาจากจากหน่อไม้นั่นแหละเนี่ย แล้วเราก็มาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะ แต่ไม่อยากกินเยอะนะ ผงคุณชูนเล็กน้อยนะคะ พอนะคะ เติมน้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยแบบนี้นะคะ สั่นๆนิดหนึ่งเด้อ กะเอาเด้อพี่น้อง กะเอาจ้า ซอสซีอิ๊วขาว กะเอาเด้อ น้ำปลาเล็กน้อย แค่นี้ละจ้า หอมแล้ว ตอนแรกว่าจะผัดแห้งๆนะ ชอบกินแบบแห้งๆนะ ถ้าใส่เครื่องแกงนะ ผัดเครื่องแกงก็จะอร่อยเหมือนกันนะ อันนี้ไต่ผัดแบบกะเพรานะ ไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่าไต่ แต่ว่าหน่อไม้มันเผ็ดแล้วนะ แต่ก็เลยใส่แบบ ไม่ต้องเผ็ดมากนะ แล้วสุดท้ายเราก็มาใส่ใบกะเพราทีหลังนะ นี่จ้า ทำอาหารง่ายๆวันนี้ว่างก็เลย ซื้อมาทำกินเองนะจ๊ะ นี่จ้ะคลุกข้าวร้อนๆ โอ้โห อร่อย นี่จ้า สุกแล้วนะคะ ก็น่ากินมาก เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป ใบกะเพราในสวนนะจ๊ะ ที่เราปลูกจ้า โอ้ ชอบกินแห้งๆนะทุกคน แห้งๆแล้วแบบหืมไม่เน้นไก่นะ เน้นแต่หน่อไม้กับผักกับใบกะเพรา <laughs> ไก่ไม่เน้นนะทุกคน ไก่ใส่นิดหน่อยพอ โอ้ มาเด้อบัดนี้เด้อ นี่จ้า หอมฟุ้ง ไปแล้วนะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า